สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวน้ำผุดที่ปากช่องกันนะคะ ทริปนี้เป็นทริปแรกของ CT125 หรือคุณหนูแดงนั่นเองค่ะ สนิทกันแล้วตั้งชื่อแล้วเรียบร้อย ทริปนี้ไปกับพี่ขุนค่ะ เจ้าเก่าเจ้าเดิมที่ คุ้นเคยกันดี
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
<laughs>
ฮัลโหล
มาแล้ว
ไอชา CT125 ไม่เอี่ยมเลย กริกกริกเลย
ดูกระเป๋าดิ
<laughs> เออ
ใส่ข้าวเหนียวได้เลยอ่ะ
ดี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 พี่ขุนชอบพี่ขุนชอบ อ๋ออันนี้คือเต็นท์ที่บอกว่าลืม
ใช่
คืออย่างนี้ครับ ทุกคนครับคนเราเนี่ย มันจะมีบางคนที่มาออกทริปกางเต็นท์แต่ว่าออกจากบ้านมาโดยลืมเต็นท์นะ มันจะมีคนแบบนั้นอยู่นะครับ
ใครวะ
ใครก็ไม่รู้ <laughs> โอเค โหยังเท่
ใช่ไหม
โอ้กล้องก็ใหม่ นี่ โอ้ตัวจับมือถือ
<laughs>
ใหม่ทุกอย่างเลย
โอ้ ตื่นเต้นอะไรขนาดนั้น
เรียบร้อยแล้วใช่ไหม
อุ้ย
เติมเปล่า
เติม
โอเคงั้นเธอไปเติมก่อน
ถึงแล้วนะคะ แหล่งท่องเที่ยวน้ำผุดธรรมชาติ เราจะเข้าไปข้างใน โอ้ยมีคนต้องเบอร์หน้าเพียบเลย <laughs> แต่น้องน่ะเราขอแล้ว สวัสดีค่ะ
เชิญค่ะ
มีข้อห้ามอะไรบ้างคะที่นี่
ห้ามเอาอาหารเข้าไปได้แต่น้ำเปล่าแล้วก็น้ำที่ใส่ไว้ในแก้วค่ะแล้วก็พวกพลาสติกทุกอย่างไม่ได้เพราะว่าข้างในอ่ะจะมีคนชอบเอาไปทิ้งอะค่ะแล้วก็แบบไปเทมันก็จะก่อให้เกิดพวกแบบงูพวกหนูมาอยู่
พลาสติกไม่ได้ อ๋อโอเคค่ะ ขอบคุณมากนะคะ ก่อนเข้าก็จะมีน้อง แนะนำ
อันนี้คือชุดพร้อมเล่นน้ำใช่ไหม
พร้อม
โอเค เดี๋ยวพี่ขุนคิดว่าไป ข้ามฝั่งอ่ะไปฝั่งนู้นแล้วก็พี่ขุนเอาเสื่อมา ก็กางปูเสื่อแล้วก็ ตรงนู้นน่าจะน้ำใสสุด เราว่ายน้ำเป็นไหมเนี่ย
เป็น
เป็นนะ ลึกได้
ลึกได้ลอยตัวได้
มิดหัวได้โอเค
ได้ฮะมิดหัวเลยเหรอ
มันมิดหัวพี่ขุนเลย
อ่ะลองดูค่ะ
<laughs> ตรงนู้นอ่ะ
เก็บด้วยละเก็บแก้มด้วยนะ
ก็เนี่ยข้ามสะพานไป
โอเค อืม นำเลย ถ่ายไปมั่วๆไม่รู้จะเห็นมุมไหนบ้างนะ <laughs> ระวังลื่นด้วยนะจ๊ะ ว้า โหวันนี้คนเยอะมาก ขนาดมาวันธรรมดาเนี่ย น้ำใสแจ๋วเลย อันนี้ฝั่งเดิมกับรอบที่แล้วที่มากับพี่ พัดเลยไหมคะ ตรงนี้เลยเหรอ โอ้ อุ้ย ใสจริง ตรงนี้เหรอที่ว่าลึก
ใช่ครับ
อ๋อ น้องน้องจะโดดแล้ว
ไปไหนวะ
ไปแล้ว เมื่อกี้น้องมาถามว่า ทำช่อง YouTube เหรอ บ๊ายบาย
ไอ้เก๋เก็บจานด้วย เก๋มาเก็บจานด้วย
ตรงนี้ก็เป็นช่วง ชุมชนวิสาหกิจท่าช้าง โอท็อปเขาใหญ่
เชิญครับเชิญ
มีเสื้อผ้าขายด้วย
เอาผ้ามาเช็ดโต๊ะด้วยค่ะ
แล้วก็มีน้ำข้าวโพดพี่ขุนกินไปแล้วนึง ก็ อร่อยดี แต่มันก็แปลกๆเพราะเราไม่ค่อยได้กินอะนะ
ชุมชนท่องเที่ยวบ้านท่าช้างยินดีต้อนรับนะ
ค่ะ
เดินชมตลาดได้นะครับ
ขอบคุณค่ะ
เอาผ้าคีริ้วมาด้วยเก๋ผ้าคีริ้วกับผ้าเช็ดโต๊ะ
อืม มีทุกอย่าง มีข้าวมันไก่ มีก๋วยเตี๋ยว มีลูกชิ้น มีน้ำอัดลม มีเฉาก๊วยนมสด ราคาก็ทั่วไปค่ะ เฉาก๊วยนมสด 30 บาท น้ำแข็งใส 30 บาท น้ำอัดลม 25 บาท น้ำเปล่า 10 บาท ยำแหนม 50 บาท ข้าวมันไก่ 50 บาท มีส้มตำไก่ย่างอยู่ทางโน้นค่ะ บอกแล้วมีทุกอย่าง เอาขนมปังค่ะ
ได้ครับ หยิบได้
ขนมปัง ใส่ข้าวเหนียวอย่างเดียวค่ะ อ๋อ
ได้แล้วครับ
ไอติมด้วยค่ะ
อ๋อ เห็นว่าขนมปังเอาข้าวเหนียวอย่างเดียว
<laughs> โอ้โหพี่ <laughs> โอ้โห ไปไม่ถูกเลย เอาสีขาวอะค่ะ
ครับ
โหพี่สุดยอด <laughs> อยู่ประจำไหมคะเนี่ย แหม แน่นอนจริงๆ พี่คนขายไอติม <laughs> หวังว่าทุกคนมาแล้วจะได้เจอเขานะคะ เอ๊ะหรือไม่เจอดีกว่า <laughs> โอเค ก็จบไปแล้วค่ะกับทริปน้ำผุดปากช่องนะคะ เดี๋ยวเราจะไปที่อื่นกันต่อ 3 วัน 2 คืนค่ะสำหรับทริปนี้ สำหรับใครที่ชอบการรีวิวการท่องเที่ยวของแก้มนะคะ ยังไงก็ฝากติดตามคลิปต่อๆไปของแก้มด้วยนะคะ บ๊ายบาย